ไปพี่ว่าเราไปชวนพี่วาวขี่รถเล่นกัน
พี่วานั่นพี่วาวนี่พี่วาวเป็นอะไรอ่ะ
อ้าวน้องจีเจ ไปไหนมาหรอคะ จีเจไปไหนมาหรอคะ
เดินเดินเล่นครับ
รีบไปไหนหรือเปล่าอ่ะ
เปล่าครับ
นะถ่ายรูปกับพี่หน่อยนะติดตามมานานแล้วเนี่ย ดูหล่อนสิสิวก็เต็มหน้าอย่างเงี้ย น้องจีเจเขาไม่กล้าเข้าใกล้หล่อนหรอก
ยัยหน้าสิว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  ยัยหน้าสิวสิวสิว
แค่เป็นสิว ไม่เห็นจะต้องรังเกียจกันขนาดนั้นเลยอ่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
เฮ้ยเอ้ย โอ๊ย เฮ้ย นั่นพี่จีเจนี่นะ
ค่อยๆนะครับ ไหวไหมครับ
ไหวครับ
กำลังช่วยคนพิการข้ามถนนอยู่ด้วยอ่ะ
พี่ครับผมไปนะครับ
ขอขอขอบคุณครับ
ครับ
แล้วเราจะไปฝั่งนู้นยังไงเนี่ย
คนอะไรหล่อจังเลยอ่ะทั้งในจอแล้วก็นอกจอด้วยอ่ะอย่างเงี้ยต้องขอถ่ายรูป เฮ้ยดีใจอ่ะจะได้ถ่ายรูปกับพี่จีเจแล้ววันนี้ดูในจอมาตั้งนานอ่ะในที่สุดก็ได้เจอตัวจริงแล้ว
น้องจีเจ
เฮ้ย
น้องจีเจ ไปไหนมาหรอคะ จีเจไปไหนมาเหรอคะ
เดินเดินเล่นครับ
รีบไปไหนหรือเปล่าอ่ะ
เปล่าครับ
นะถ่ายรูปกับพี่หน่อยนะติดตามมานานแล้วเนี่ย เห็นตัวจริงหล่อในรูปเลย
ผิดผิดผิดครับ
ไม่เขินไงกดไม่ถูก สามสอง
ครับ
เฮ้ย
ไป
จะรีบไปไหนอ่ะเพิ่งได้รูปเดียวเองนะ
ไป ไปไปแล้วครับ ไป ไปแล้วครับ
โอเคก็ได้
โผล่มาจากไหนเนี่ย นี่เราช้าไปก้าวหนึ่งเหรอ ไม่ได้แล้วจะยอมไม่ได้
เจอกันนะพระรูปหล่อ อ๋ออ๋อ
พี่เจคะ หนูขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ อ่ะอ้าว
โอ้โอ้โอ้ยปวดร้าวโอ้ เฮ้ย อะไรของหล่อนเนี่ย อะไรของหล่อนเนี่ยฮะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
มาชนฉันได้ยังไงเนี่ยไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ใครก็เธอฉันเหมือนกันเมื่อกี้
เห็นไหมเนี่ยคนสวยล้มเนี่ยฮะถ้าฉันเป็นแผลแล้วน้องเจเจไม่ชอบฉันขึ้นมาทำไงอะไรของหล่อนเนี่ย
ไร้สาระมาก
ดูสิได้ถ่ายรูปกับน้องเจเจด้วย
แล้วไง
ช่วยไม่ได้เนาะคนมันสวยอ่ะ ดูหล่อนสิสิวก็เต็มหน้าอย่างเงี้ย น้องเจเจเขาไม่กล้าเข้าใกล้หล่อนหรอก
ยัยหน้าสิว สิว สิว ยัยหน้าสิว สิว สิว
ไปพี่ว่าเราไปชวนพี่วาวขี่รถเล่นกัน
อืม เอ๊ะพี่วานั่นพี่วาวนี่พี่วาวเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วยเหรอว่างั้นไปดูกันเร็ว
แค่เป็นสิวไม่เห็นจะต้องรังเกียจกันขนาดนั้นเลยอ่ะ
พี่วาว เอ้า เฮ้ย พี่วาวเป็นไรอ่ะ
ว้าแค่เขาเป็นสิวอ่ะทุกคนต้องรังเกียจเขาขนาดนี้เลยเหรอไม่มีใครมาชอบไม่มีใครอยากอยู่ใกล้เขาเลยอ่ะ
เออเออพี่วาวพี่วาวไม่ต้องเศร้านะ ไม่ต้องเศร้า อ่ะงั้นเอางี้พี่วาวเดี๋ยวเขากับวีว่านะจะช่วยพี่วาวเอง
เดี๋ยวพวกหนูอ่ะจะทำให้พี่วาวสวยจนทำให้ทุกคนนะต้องเหลียวมองพี่วาวทุกสายตาในโลกใบนี้เลย
ใช่
จริงเหรอวาวีว่า
จริง
อืมสุด
ไป
สุด
งั้น ลุย
ไปเร็ว
ไปวิ่งดีมากดีมาก
ไปเลย
ไปเลยดีอดทนไว้
ดีมากอดทน
เพื่อความสวยเราทำได้
โอ้ยจะจะทำอะไรเนี่ย
นั่งลง เงยเงยเงย
เยอะเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยห้ามกิน
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เป็นไปได้ยังไง สวยกว่าฉันยอมไม่ได้
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
เป็นไงล่ะพี่หวานฝีมือพวกเรา
อืม เย้
เย้
จะดูแลเธอให้ดีทุกวันคอยใส่ใจกันไม่ยอมไปไหนสุขทุกข์หรือไม่สบายผ่านวันร้ายๆไปด้วยกันขอบคุณความรักและความหวังดีอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันขอให้รักเราเป็นนิรันดร์โห รักกันนานๆนะเธอ